แสดงว่าเธอโชคดีมาก มีปัญหาอะไรจ๊ะ
มาให้หลวงพ่ออ่ะ ที่หนูเป็นอันเนี้ยเมื่อวานนะคะหลวงพ่อ
อ๋อเหน็บไว้ที่ป้ายเด้
ถือถือลูกถือถือถือเอาดีกว่าจะได้ไม่ลืม
คือ สาสาธุค่ะ
อ่าว่ามา
ที่หนูเป็นเอ่อไม่รู้ว่าเริมหรืองูสวัสด์เมื่อวานเนี่ยค่ะ
เออเออเออ
พอดีเอ่อที่หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้อ่ะหนูดีขึ้นนะคะไข้หายแล้วก็ มันไม่ปวดแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังตรงเนี้ยยังปวดแรงอยู่ค่ะ แล้วตอนเช้ามาหนูเหมือน พูดตัวเองตอบตัวเองนะคะ ว่าต้องมาให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ครบสามวันนะคะ
เหรอ
ค่ะ แล้วก็อยู่ดีก็คิดขึ้นมาเองว่า เวลาพ่อรักษาพ่อก็ต้องพ่นถึงสามวันนะคะ
พ่อต้องป่วยสามวันเหรอ
พอเขาเป็นหมอหมอธรรมเหรอคะ
พ่อพ่อเป็นหมอค่ะเป็นหมอเป่าอะค่ะ
ไม่แล้วพ่อต้อง ต้องเป็นอะไรต้องเป็นอะไรสามวัน
ใช่
หมอเป่าหมอพ่อหมอโบราณ
หมอเป่าต้องเป่าให้ครบสามวัน
อ๋อเขาจะต้องรักษาคนเนี่ยคนไข้เนี่ยต้องใช้เวลาสามวันในการรักษาต่อเนื่อง
ใช่ค่ะถึงจะหายอะค่ะ ก็เลย หนูก็เลย
แล้วแล้วนี่ดีขึ้นนะป่ะ
ดีขึ้นค่ะหลวงพ่อแต่ว่าตรงขออนุญาตนะคะหลวงพ่อขอโทษนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น
เป็นเหมือนเริมเป็นเหมือนงูสวัสด์อะค่ะ
แต่ข้างหลังจะเป็นเยอะมากค่ะแม่วัน
อืม
ไม่รู้ว่า
เนี่ยหลวงพ่อ
อ๋อมันก็ยุบลงจากเมื่อวานแล้วเนี่ย
ยุบลงค่ะเมื่อหนูเป็นไข้ห้าวันแบบสั่นทั้งวันเลยอะค่ะ แบบแต่ว่าเมื่อ
เหรอ
หลวงพ่อลูกเมื่อเช้าเขาให้ดูแค่ลูกอังตรงเนี้ยความร้อนมันกระทบออกมาเลย
วานเนี่ย ร้อน
แต่มันมีมันมีพลังคลื่นอยู่
ค่ะ
เอียงอันนี้เอียงหันหน้ามาทางนี้หน่อย
อ้าววิญญาณเอ้ยพลังงานเอ้ย บุญใด ที่หลวงพ่อได้ทำมา ได้สร้างมาบารมีได้สะสมการบำเพ็ญเพียรได้ทำมาขอให้ พลังนี้ช่วยให้วิญญาณที่ทุกข์ยากลำบากทรมาน เป็นโรคเป็น ไข้เป็น เจ็บเป็นป่วยใดๆก็ตามให้หายเจ็บหายป่วยหายไข้หายจากการอักเสบทั้งหลายทั้งปวงพุทธังคายธัมมังคายสังฆังหาย
ข้างหลังด้วยค่ะแม่วันข้างหลังเยอะอะค่ะ ข้างหลังตรงแถวสะบักอะค่ะแถวข้างล่างแต่ไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะค่ะ
หลายคายด้วยเทิน รังสุกโตพุทธสาโลลงเดิมบุญเตสมุนโหหิสักขะวชิรวุธังเวสุนธานุทังยมสาตังนะทังนังปัญจวุธาพระคัพภะกาวิจุลังวิจมันสาหีอ้าวขอวิญญาณพ่อเอ๋ยมารักษาลูกด้วย ครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาอาคาถาอาคม ให้มา รักษาลูกรักษาหลานด้วยให้หายขอให้โรคนี้สลายหายไปแม่ธรณีดูดออกไปให้หมดให้สิ้นคลายแล้วหายแล้วโล่งโปร่งขอให้
ห้ามไม่ได้
หมดเวรหมดกรรมพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหาย
เขา เวลาเราช่วยกันแล้วเราก็ต้องบวชให้เขาครับ
อ้าวเรียบร้อยไปได้
สาธุค่ะ
ดีขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์
<chuckles> เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูเป็นไข้หนักอยู่ ห้า วันเต็ม ๆ เลยอะค่ะแล้ว
ห้าวันเต็มๆเลยเหรอ
ใช่ แบบว่ามันปวดมาก มันเหมือนเราเป็นไข้หนักมาก แล้วมันสั่นไปทั้งตัว อย่างเงี้ยค่ะ
เหรอเหรอ
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไร หนูก็พยายามอดทนเอาอะค่ะ แต่ว่า
เออดีนะ
อืม วันที่หนูมาพบหลวงพ่อเมื่อวาน หนูนอนไม่ค่อยได้ไงคะ ก็เลยต้องมาขอหลวงพ่ออะค่ะ
อ่า สาธุจ้ะ
สา
ดีละหายไปได้
ธุค่ะ
ว่ามา